ฟัง เธอคือน้องฉันที่ห่วงนักหนา
สวัสดีครับ
ที่บาง
จอนสั้นๆไปยกเก้าอี้
ไม่รีบบางกอกและต้องกลับมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าของเรามุมสนามเด็กเล่นเลย จองมุม อ่าอ้อมอ้อมไปด้านนี้กันเลยครับขอบคุณครับ ครับ ไปเราไปอยู่ที่สนามเด็กเล่นเลย สวัสดีครับสวัสดีโค้ชเก่งกันแล้ว
สวัสดี
สวัสดีแล้วแหละ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจองสนามเด็กเล่นนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะตอนนี้เขา มาเยือนสนามสันต้นม่วงครับสวัสดีโค้ชเก่งครับวันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
อ่า พร้อมนะฮะ ของเราคู่แรกใช่ไหมฮะเก้าโมง
ใช่
โอ้โห เดี๋ยว วันนี้เห็นบรรยากาศการเตรียมสนามพร้อมมากเยี่ยมเลยครับผมสนามหญ้าจริง อ่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ครับเขาจะมาแข่งขัน ลีกเยาวชนรากหญ้ากันต่อนะฮะวันนี้นี่ต้องขอ รบกวนสถานที่เดี๋ยวต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางของสันต้นม่วงละ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวยังไงบรรยากาศจะเป็นยังไงอย่าลืมคอยติดตามนะครับเดี๋ยวผมขอเอาน้ำลงจากรถก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูใจครับขอบคุณครับ อ้าว มินมินคิม ครูขอแรงช่วยยกน้ำ ไอคิวยกน้ำหน่อยครับขับบ้านเร็ว และวันนี้เราได้ ความอนุเคราะห์ช่วยกันยกน้ำหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวขอเชิญสทอยอู้หน่อยครับอันนี้คือละออนขนเลย <laughs> เชิญเลยครับอ่า เราได้ความอนุเคราะห์จากสทอู้นะครับในเรื่องของการรับส่งนักเรียนวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ
เจ้าผมเป็นอย่างเจ้ามีอย่างก็บอกเลยเจ้า
อ่าลูกลูกหลาน
ถ้าต้องการจะใช้รถใช้บริการก็บอกได้เจ้า
ครับ
ยินดีที่จะส่งเด็กๆเจ้า
ครับตอนนี้ครับอันทีมหนองเล็งซ้ายของเขาเริ่มมีผู้ปกครองมาสนับสนุนหลายๆด้านละ
เจ้า
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองตัวเริ่มหันรูปหันล่างแล้วนะครับเนาะ
เจ้า
เพื่อลูกหลานของเขาครับต้องขอขอบคุณสทเหมือนกันนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวมืดแมลงอื่นไป
เจ้า เจ้า
ขอบคุณครับ อ่า ครับ
แต้มหลงแต้ม
นี่เราเรายึดมุมนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ติดแต้ม ดินได้แต้มเหรอ โอ้
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว Google ตามมา ครับผมก็เดี๋ยว ผมขออนุญาตนัดแนะกับเด็กๆก่อนเพราะว่าเราลงกูแหลกตัวเองก็เดี๋ยวเตรียมตัวเสร็จแล้วก็ ก่อยมาดูผลงานละออนกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สู้นะติน
ครับ
สู้ไหมกีตาร์ อ่าสู้ไหมครับบ้าน
สู้ครับ ลงหาลงหา
เดี๋ยวก็หมดแรงอีกอ่ะ
พอพอย่างเยอะกับมด
<laughs>